มัดหมี่พิมดาวไม่โสดแล้ว เปิดตัวแฟนหนุ่มรุ่นน้อง เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน แถมยังสวยเก่งครบเครื่องมากอีกด้วย สำหรับนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังมัดหมี่พิมดาวพานิชสมัย วัย 33 ปี ซึ่งปัจจุบันเธอก็ยังคงมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามอยู่ตลอด แต่ช่วงหลังๆดูเหมือนว่าเธอจะไปทำเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ ซึ่งมัดหมี่เป็นลูกสาวของพลเอกไพโรจน์กับเกตดาวพานิชสมัย มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อมัดมุกแพรดาวพานิชสมัย มัดหมี่เคยรับราชการเป็นทหารบกอยู่สังกัดกรมดุริยางค์ทหารบก มียศทางทหารชั้นสัญญาบัตรเป็นร้อยโทหญิง ชีวิตส่วนตัวมัดหมี่เคยแต่งงานไปกับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นพี่หนุ่มนอกวงการ สัวสุภชัย กาญจนศักดิ์ชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท จีโร่เทคโนโลยี หลังจากคบหาดูใจกันมาทั้งหมด 3 ปี ปัจจุบันได้เลิกลากันแล้ว ซึ่งทั้งคู่จบกันด้วยกันยังเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันเสมอ ล่าสุดมัดหมี่ไม่โสดแล้วเพราะเธอเพิ่งเผยคลิปน่ารักน่ารักแท็กหวานใจคนใหม่วินภวัตสิริธีรภักกุล พร้อมเขียนข้อความขอบคุณฝ่ายชายที่เดินเข้ามาในชีวิต I am thankful ขอบคุณ until I found you found my compassion my life save I heart stopper my teacher and the love of my life. The world has changed into a better place. Your warm heart and your sincerity made me a better person every day, and I will try my best for us. Unless win. ซึ่งวินมีดีกรีเป็นถึงนายแบบและยังมีอายุน้อยกว่ามัดหมี่อีกด้วย หล่อล่ำโปรไฟล์ดีทำเพื่อนๆแอบอิจฉาไม่น้อย